สวัสดีครับ เราจะมาเปิดบล็อก
เกลือแน่เกลือแน่ไอ้หนุ่ม
FC เกลือเกลือเกลืออะไร
เกลือแน่
บิยอนไม่ออกหรอกบิยอนไม่ออกหรอก
ก่อนกลับบ้านกูต้องได้ของดีเหรอวะ
เฮ้ยก่อนกลับบ้านเว้ย เปิดก่อนกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยรีบๆเปิดเลย
รีบเปิดฉีกไม่ให้เละ
สกาย
ไอ้นี่มา
เอาให้เละ
ขอสกายดีหน่อยดิ NP5
สแตนพลัง
มา
บอลินก็ได้ NP5
เฮ้ยติดเกียร์แล้ววะ
เกลืออยู่แล้ว
ของส่วนใหญ่ต้องตกที่ผม
สนา
เฮ้ย
ไม่
ผมออกเยอะกว่า
กูจะเอาโก
ต้องร้อยหนึ่งเลยนะ
อันนี้อ้าวออกเยอะกว่าเอาไป
เฮ้ยไหม
มา
ของตะกล้องค่าค่าถือกล้อง
ขีด
สแตน
เดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
มา
เฮ้ย ช่วยเปิด
คน คนละฝั่งเลยมา
เอ้ยมาคนละฝั่งเลย
แต่ขอทีละซองนะ ซองแรก
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย ดี ไอ้ปน
ไม่มีน้ำใจเลยไม่ไม่มีไม่มีน้ำใจให้เพื่อนช่วยเปิดเลย
ปนปนปน
ใช้นาทีนี้ต้องถือกล้อง
เขาเธอตัวหนึ่ง
อะไรเนี่ย เพียวมูล
ออกแล้วใบหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
อะ
เฮ้ย ได้แล้วเว้ย ได้ ได้ด้วย
ไหน
ไปแล้วของผม
เฮ้ยกล้องดับ
เฮ้ยเดี๋ยว
กล้องดับ
แบกกันแบกกัน
กล้องนับ
งั้นงั้นเอาจีการ์ดมา
เออไงก็จีก๋าของพิพัฒน์อันเนี้ย
เออ
GR ไปเลย อยากเปิด
เกลือ
เฮ้ยได้นารุอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยกล้องดับอย่างเนี้ย
นั่งในอาการคนอยากเปิด
เฮ้ยจริงเปล่าวะ
เฮ้ย
เปิดเร็วๆกูเมื่อย
เฮ้ย
ได
เฮ้ย
ไดคิง
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไร
เลเจนด์
ข้างแงจริงด้วย
เฮ้ย
เห็นเป็นเดอะเพิร์ดเหรอตะไก่
เห็นเป็นไดคิง ฉันเกลียดไดเมนชั่น
กูนึกว่าได้อะไรใครก็ได้เตรียมไฟแช็กไว้ที
โบราณหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
กูจะเผาได้คิง
ไดเมนหนึ่งสไปร์หนึ่ง
นี่
สไปร์หนึ่ง
ทำไมวะ ทำไมพวกมึงต้องรังเกียจไดคิงไงขนาดนั้น
แม่ง
เราเกลียดทุกตัว
น่า
ส้นตีนเกินไปไอ้เหี้ย
เรโทร
อ๋อได้
มันเป็นสิ่งที่บดขยี้เข้าไปบรรยากาศ
ครบยังวะ ผมยังไม่ได้นับเลยว่าตัวเองครบยัง
เกลียดตั้งแต่ไดไคเซอร์แล้วตะไก่
เดี๋ยวนับกัน
ใช่
มึงบอกเกลียดกูเลยก็ได้
ฮะ
ง่ายกว่าวะ
เฮ้ยโกรับแล้ว
เฮ้ยเจ็ดแบกแปดโก
วันนี้วันนี้รับซื้อวันนี้รับซื้อ
เอ
ไอ้เหี้ย
อ อ่ะ แยกไว้ให้ไอ้ปูน
ถือเป็นค่าถือกล้องถือเป็นค่าถือกล้อง
เออ ได้ได้ได้
แยกไว้ให้ตากล้องไป
เออ แยก
เมอร์บิล
เดี๋ยวไอ้เฮียอยู่ไหนเนี่ย
ลิง
ปึ้ง
มันตัวได้ของดีมั้งเหรอวะ
เกียร์ เจนแตกไดเมน
เฮ้ยเฮ้ยเอามาเอามาเผา
เฮ้ยเจะแม่ไดเมน
เฮ้ย
ทิ้งเผาทิ้ง
เฮ้ยเผาดิ
เฮ้ยเผาเผาเผา
เผาทิ้งเผาทิ้ง
เผาเผา
เผาเผาเผา
เผาเผา อันนี้ของกู
เผาเออเดี๋ยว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 แบ่งกันสิ
เผาทิ้งเผาไอ้เหี้ย
รอดเข้าคอเลยไอ้เว้ย
เฮ้ย เจนเบกแปดเมกาโคโลนี
พัด
เฮ้ยเดี๋ยว
พัด
พี่พัด
ฮะ
เจ็ดแปดลิงก์
บิยอนพวกเราอยู่ไหนวะ
เออว่ะ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้พัดตอนคืนเดี๋ยวกูทาง message เตือนความจำมึงไว้ว่าอย่าลืมเกงขาวละ
ไดคิงมันเป็นอาจจะทำทั่วร้าย
โก
ต้องกำจัด
เนโอ โอลาเคิล
ไอ้เหี้ยไดคิงเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยซองซองสุดท้ายแล้วนะเว้ย
ทางแง เกลือ
ไดคิงอยู่ไหนไปเผาทิ้ง
GR เปล่า
นี่นี่นี่
เอาเอาให้รถทับ
ไอ้เหี้ยบิยอนไม่ออก
เฮ้ย
ต้องออกทั้งใบเหรอวะ
เฮ้ย บิยอนอยู่ไหนวะ อันเนี้ย
ออกไป
เฮ้ย บอส บอส
เดี๋ยวไอ้เหี้ยใบสุดท้ายลุ้นอยู่
โอ
ห้องตายไอ้เหี้ยบิยอนไม่ออกไอ้สัตว์อะไรวะ
้ย
ไอ้ปูนมือมันนี่ต้องตีจริงๆเลย
เขาได้คิงเตะไปแล้วไงวะ
เผาทิ้ง
เอาไป
ฮะ
อ่ะ